สวัสดีค่ะ วันนี้เราพาเพื่อนๆมาเที่ยวที่ห้วยทรายสวนสัตว์ห้วยทรายนะคะ อยู่ที่ชะอำที่นี่เอง วันนี้เราก็มีเพื่อนๆมาเหมือนเคย มีพี่ล่ากับพี่เมง สวัสดียังเดี๋ยววันนี้ที่นี่เราไม่เคยมาเลยนะคะ เดี๋ยวเราไปดูว่ามีอะไรกันบ้าง อาหารเราซื้อข้างหน้าก็ได้นะคะ ตะกร้าละ50 บาท มี กล้วยกับแตงกวาโอ้โอ้โอ้ห่วงห่วงโอเค เราไปกันเลย ไปอลินไป
ไป
ไป
ตัว
เดีย
เดีย
กวางกวางป่ากวางป่าเดีย
ไปให้เมีย
ก็เขามีคนให้แล้วเราไปให้ตัวอื่นก็ได้เยอะแยะ
เยอะแยะ
เดี๋ยวเราไปดูกรงนี้ก่อน
นกกระจอกเทศ
กรงยักษ์กรงใหญ่นี่ตัวอะไร
นู่น ตัวนู้นเลย
เราไปดู
เอาเพิ่งหนูเจอนกกระจอกเทศ
พ่อมันให้หันไม่ได้นะ
เหรอใช่ใช่
นกกระจอกฮะ
เขาบอกว่า
นกกระวิน
ว้าย
ว้าย
เอ้ยนี่เขาโชว์ปีกแล้ว โอ้โห
ลำแพงพี่ขอ
สวยเลย ใช่พีคอกโหสวยเลย
เหมือนลูกกระตาคนเลยอะ
เขาสวยไหม
สวย
เออสวย
สวยแล้วเขากินอะไร
สวยลูก
แล้วเพิ่งเขากินอะไรอะ
เขากินอาหารนก อาหารนกอาหารไก่ โอ้ยเขาลำแพนนี่เขาเรียกว่าลำแพนสวยเลย
โอ้โหเอาตาเขาหายไปเลย
ลงไม่ลงเลย
ให้เขากินไหมอะ
พี่เหม่งกับพี่ล่าไปให้เขากินอลินให้กินไหม
ตัว มันตัวอะไรอะ มันกินอะไร
นี่ตัวนี้
ก็ลองให้บานาน่า
ทำลายยืด
มา
เอาไหม
เหม่ง
จะหนุนไว้ให้
ไม่เพิ่งลองก่อนนะว่ามันชอบกินบานาน่าเปล่า
อ่ะ น้ำลายยืดเลย
นี่ไง ว่าย
เก็บให้เขาใหม่เลย
เอา
เขาไปกินในน้ำ
เอา
อ่ะอาลีเอาโยนให้เขากินเลยลูก
ไม่อย่าเอาหมด เอาแตงกวา
นี่โยนตรงนี้สิตรงพื้นนี่น่ะเขากินบานาน่า
แล้วแม่งลองยื่นดูว่าเขากินหรือเปล่า
ขออันนึงนะ
มาแล้วตรงนี้
เอาเลยลูกเอาเลย
เฮ้ยมันเขากินแตงกวา
เออ
เขากินแตงกวา
แม่เหรอคะนั่ง
แบ่งให้ตัวอื่นมั่งลูกแบ่งไว้ตัวอื่นมั่ง
ไม่ อารีนอารีนเอาของอารีน
นู่นที่รถก็มีลูกไม่เป็นไร
แบ่งกัน
ขอเยอะแยะไม่
เอาแบ่งให้น้อง
นี่เห็นไหม
อารีนก็ไปเอาที่รถสิ
แบ่งให้น้อง
ให้แล้วให้แล้ว
อันนี้ตัวนี้
โอ้ยโอ้ย
เหมือนลูกน้อง
ลูก โอ้โหเสียงกรอบ
นี่ลินเอาอันนี้ยาว
<laughs> ผักชี
อันนี้ป้าถือให้เอานู่นเอาที่
ๆลิน
ผักชีผักชีผักชี
คุณแม่ลูก
เอาอันนี้ยาวๆนี่
ผักชีผักชีผักชี
เอาเยอะๆ
ผักชี
อันนี้เอายาวๆโอ้ย
ผักชีผักชีผักชี หนูเลียหนูให้เขาเลีย
นี่เอา
ไม่เอา
โอ้โห
อันนี้ยาวๆ
ไม่แกล้งเขาเลยลูกอย่าแกล้งเขา
ว้าว
ว้าว ว้าวว้าว โอ้โหเลียเอาเพิ่ม อ่ะเพิ่งเดี๋ยวดูนี่อ่ะเพิ่งเดี๋ยวดูนี่
เอานี่ เออนั่นดูพี่เมง นี่ยื่น
หนูกลัว
ไม่เขากินแบบนี้
ไม่ต้องกลัวนี่ไงลูกนี่เห็นไหม
ไม่มาพ่อเขาเอา
มันยาวเรายื่นให้เขาได้เลยเดิมนะ
โอ้โห
เด็กๆ
ไปดูนี่มันมีอะไรบ้าง
แล้วปากยาวอ่ะปากยาวน่ะ
ไหน
น่ะ
โอ้โหมีไก่อลินบอกมีไก่
ทำไมปากเขายาวจังเลยอะค่ะ
เขาเป็น นกอาบอะไรสักอย่าง
กลับลงครั้งที่หนึ่ง
มีเอเชียแกนโทโท
เออ
ไหนโทษ
ไหนโทโท
นี่ไงนี่ไง
นู่นโทโทอยู่บนบกนู่นเห็นไหม
โอ้ โตใหญ่มาก
เออ
มาเถอะทมโอ้
นี่เขาจะลงน้ำแล้วเขาจะเดินละ
โห เอา
เดินลงไหม อ่ะลงดูไหม
เฮ้ย เฮ้ยไก่เขาพูดว่าเอง
เป็ด
เขาเรียกเอกเอกเอก
เอาลงมาเออเขาบอกว่าลงมาอย่าเอานิ้วแหย่นะลูก
เอาอาหาร
เขาร้องเอกเอกเอก
เอกเอกเอก อันหนึ่งพูดที่เขาร้องว่าอะไรคะลูก
อุ๊ย
เอกเอก
เออเอกเอกโอ้โห
เหมือนเป็ดเลยทำไมเป็ดเป็นสีแบบนี้
ว้า ว โอ้โย
เออ
โอ้โห
เอกเอก
มีเป็ดมี duck ด้วยนะ
เอกเอก
duck นอนอยู่นู่นนู่นนู่นตัวเล็กๆ duck
อ๋อเต่าก็เดินไปนู่นแล้ว
ป้าร้อนป่ะมันมีร่มเลย
เขามีเป็ดแดง
โอ้โห
เนี่ยมีเต่าอยู่
เขาชื่อเป็ดแดง
อุ๊ยตัวนี้หัวล้านด้วยปากยาวชื่ออะไรเนี่ยป้าดูดิ
ไหนอะ
หัวล้าน
เนี่ย
หัวล้านข้างขวา
ไม่ใช่
แม่
ฮะ
เว้ย
แม่ปากเรายาวอ่ะมัน
ฮะ
เหม็นนะ
นกกระพุง
โอ้ใช่มันเขาชื่อนกกระทุง
กระทุง
ใช่
อุ้ยมีสองตัว
หล่อเหม็นมากเลยเหรอ
อุ้ย
เขาเลี้ยงรวมกัน
มีสองตัวมีสอง
นก
อย่าไปจับ
ตัว
กระทุง
นะลูกเพราะว่าถ้าขี้นกโดนเราอ่ะที่คุณครูสอนอ่ะ
หนูชี้
อ้าวไป
เฉยๆหนูชี้ค่ะไม่ใช่เก็บบ้าน
นกกระทุง
ตัวอะไรไปดูกัน
ชะนีชะนีอาบูตอง
ฉันนี่หรือเปล่า
อุ๊ย
อุ้ยตัวอะไรอ่ะ
แล้วว่าตรงนู้นด้วยไปนอนอะไรอยู่ตรงนั้นน่ะ
เขาชื่อว่าอะไรกันบ้างอ่ะเรามาดูสิ
ตัวนั้นไปนอนอะไรอยู่ตรงนั้นน่ะ
เมื่อกี้นี้หนูเดินชนอะไรไม่รู้
อ๋อเขาเป็นกิบบอนหมดเลยแต่ว่า เขาเป็นพันธุ์ไม่เหมือนกัน
เป็นไง
เนี่ยไอ้สองตัวนั้นมันไปนอนอะไรอยู่ตรงนั้นน่ะ
เขาเป็นชะนี
เอาเพิ่งดูตัว นั้นดิมันงอ
มือขาวภาษาไทยชะนีมือขาว
มันทำได้ไงอ่ะออส
นี่คนนี้เขาโหนใหญ่เลย เขาซนนะเนี่ย
ทำไมเขาโหนอย่างเงี้ย
ดูเขาโหนจะดูค่าหน้าตาเขา
ไม่ ฉันเนี่ยเขาก็ต้องโหนเฮ้ย
อุ้ยปากน้องน่ารักมากเลย
อ๋อชะนีเขาก็ต้องโหนนะใช่แล้วใช่แล้ว
มีอีกตัวหนึ่งสีขาว เขาหอนเนี่ยเขาหอนอย่างเงี้ย
ชะนีเขาชอบโห
มีตัวสีดำด้วย
อ๋อชะนีเขาต้องโอ้นั่นไงนั่นไงเขาโชว์เราแล้ว
นี่ไง โอชาจานินานิมวยไง
โอ้โหเขาโหนโชว์อลินใหญ่เลย
เขากระโดดกระโดดกระโดดหนูอยากไปดูเขากระโดดมา
อ้าวเรามาดูนี่ อันนี้คือนกอะไรนะ นกเงือกนี่นกเงือกอลินเคยเห็นแล้วนี่นกเงือก
ยังไม่เคยเห็น
นี่อลินชอบไหมนกเงือก ปากเขาจะใหญ่มากเลยปากเขาแข็งแรงมากว้า
เฮ้ย เฮ้ยเฮ้ย
มาแล้วมาแล้วเอาน้องเมงไปยืนตรงนั้น
นี่ พอเห็นเด็กมาเขารีบมาหาใหญ่เลย
กลัว เขานึกว่าเรามีอาหาร
เออ
เว้ย
นี่เขาบินมาโชว์ตัวเราใหญ่เลย เขาเห็นเด็กมาเขาชอบเด็กหรือเปล่า
เว้ย
มานี่มากันใหญ่เลยมากันใหญ่เลย
โอ้โห เขาปีนกันสนุกเลย
อลินชอบนกเงือกไหม ชอบไหมตัวนี้สวยไหมคะ
ถ้าเขาเปิดประตูมันจะออกมาไหม
ไม่สวยเหรอ
เวลาถ้า
ไอตัวนี้
ที่เขาเปิดประตูมันจะออกมา
ว่าตัวใหญ่มันออกมาไม่ได้
ทำไมเขาเรียกว่านกกาหัง
ไม่ถ้าเราเข้าไปเราจะโดนกินแน่
นกกาหัง
เราไม่อยากไปลงไป
เฮ้ยมันกัดอ่ะมันกัดอ่ะ
มันกัดต้นไม้
ดูตัวนี้ดูตัวนี้
ฟันหักพอดี ไป
ตัวนี้
มันกัดตก
ตัวนี้นกเงือก นกเงือกกามช้าง
โอ้ยน่าเหยียบ
เห็น
เมงจะไปเกี่ยวเขาทำไมลูก
นี่ปากเขาสีขาว โอ้โหปากเขาแข็งแรงมากเลยเขาจิก
อ้าวอ้าวอ้าว
ต้นไม้
หนูไม่อยากไปดูใกล้
ปากเขาแข็งแรง ไม่ดูใกล้ไม่ดูใกล้
ไปพี่เมง
แต่เราไปดูฝั่งนู้นนี่พ่อเห็นกิบบอน
คิดว่าอยู่ตรง เพราะมันมีตัว
เดี๋ยวพ่อโยนกล้วยให้เขาก่อน ไอ้จี
หนูชอบลงได้
มาเดี๋ยวพ่อโยนกล้วยให้เขาก่อน
ไม่กล้าโยนนะกลัวมันตกน้ำ
เดี๋ยวดูนะว่าเขาจะมากินเปล่าพ่อโยนให้เขาก่อนนะ เอ้ากิบบอน
กิฟฟัน ไม่ลงไม่กิน หรือว่ามันกินแตงกวาหรือเปล่าออสลองดูดิ เอา ลองเอาแตงกวาเอาแตงกวาแตงกวาแตงกวา
แต่ว่ามันไม่
นี่
เอาแตงกวานะเอาพ่อโดนแตงกวาให้เขาก่อนกิบบอนกิบบอน ปุ๊บ
แปลก แปลก
ไม่กินด้วย
เฮ้ย อะไร
ไม่กินด้วย
นกอะไรอ่ะ
นกพิราบหงอนวิกตอเรีย
ไหนมันเดินไปไหนแล้วอ่ะ
นี่ นกพิราบหงอนวิกตอเรีย
นกหัวงอก
มันไม่ไป
ที่อรินพูดอะนกหัวงอก
ไม่ยิมหมวยพูด
อะ
ยิมหมวยพูด
มันเป็นนกหัวงอกเหรอ
มันยิมหมวยพูดว่านกหัวงอก วิตาแดงอ่ะ
นี่ตัวนี้สีทองเลยอะ
นกสีทอง
เนี่ยมาดูตัวนี้นกสีทองเลยอะ เรามาดูดิมีเหยี่ยวแดงไก่ฟ้าพญาลอ ไก่ฟ้าหน้าเขียว หนูจะลงดูเหรอคะ
เมงมีอะไรมั่งลูก
โอ้โห ดูไกล
ดูใกล้ๆ
จะตบมือเขาจะได้ โชว์ปีก
อันนี้นกยูง
ตบ นกยูง ปล่อยปีกหน่อย ปล่อยปีกหน่อย
อันนี้นกยูงไทย
เฮ้ย มีน้องยุงยาวกับน้องยุงสั้น
อ้าวนกยูงหางยาวกับนกยูงหางสั้น
ทำไมเขาไม่ปล่อย
หางเขาจะยาวนะ
ตอนเนี้ย กับตอนเนี้ยค่ะนู่นตัวสีขาวมันออกมา
เฮ้ย ไม่เหมือนกันน่ะ
อันนี้หันไปนู่นสีขาว
หางตัว
เดี๋ยวพ่อถือตะกร้าให้ไหมคะมา
สีขาวพี่เจอ
เดินไปดูหนูเดินไปดูสิคะมีอะไร
ดู นี่ดู
โอ้ my god
คำป้ายสะกดเดี๋ยวดู
ดูดิพี่เหม่งมันมีอะไรบ้าง
คำป้าย
กวาง
ว่า
มีนก
ไอ้เขียนอะไร
ตรงนี้เป็นเหยี่ยวแน่เลย
ที่ มีตา
เราเข้าไปดู
ทางยาว
ร่มๆป่ะ นี่
ทาง
อลิน
ทาง
ยำยำยำ
ทางทาง
นี่เหยี่ยว
อย่าอย่าไปใกล้มาก
ทางค่ะ ทางทาง
กินไหม
เขาเป็นเหยี่ยวแดงโอ้สวยเลยนะเขาสวยนะ
จะบอกนะกลัว
เขาเท่เลยนะเขาก็กินปลาอยู่นะเหยี่ยว
นู้นตอนนู้นไปเล่นน้ำแล้วหรือเปล่า
ไปกินน้ำ
เนี่ยเขากินปลาอยู่เขาไปเอาปลามาจากไหนครับ
เออสีขาวปลานะ
เนี่ยเขามีสองตัวมีตัวนู้นด้วย
เอ้ยเหมือนกุ้งกุ้ง
อุ้มดูหน่อยมองไม่เห็นปลา
นี่ไงปลาที่ขาเขาไงอลินเห็นปลาเขาไหมคะเขากินปลา
หนูเห็นแต่หางอะ ทำไมปลาจิ๋ว
เขาไม่กินแตงกวานะลูก
ลีนะ
เขากินกุ้งกินปลานะคะ
เขาเป็นเหยี่ยว
หนูแค่เล่นเกินกว่า
อ๋อเหรอเหรอ
มันชื่ออะไรอ่ะ
อันนี้ก็เท่
ชื่ออะไรอ่ะ
เหยี่ยวรุ้ง
ชื่อ
อะไรก็ไม่รู้
เพราะหนูเล่นแตงกวา
หอย เดียว
เหยี่ยวรุ้ง
เขาชื่อเหยี่ยวลุง
อีเกิล
อีเกิล
มีสองตัว เขาไม่มีอะไรกินหรอเดี๋ยวเอาต้นไม้โยนใส่ให้
นี่อีกตัวหนึ่งน่ารักอะ
เขาเป็นลูก โอ้ยเขาเป็นลูก
เขาชอบกินงูนะ
ชอบกินเด็กด้วย
ฮะ
อีก สีดำเขาชื่ออีกก็
อ่า
สี ขาวก็
แล้ว
สีดำอ่ะ
นั่งรอได้ไหม
อันนี้ นกคู่
ไหนนกฮูกเขาคือ eagle เขาคือ eagle
นี่แหละ สีดำกับลูกมันกับแม่มัน
อ๋ออาจารย์ลูกมันกับแม่มัน ตรงนี้ก็น่าจะเป็นเหยี่ยวแดงเหมือนกันเอาดูที่เขาร้องอ่ะ โอ้โหเขาบินสวยมากเลยเมื่อกี้นี้อลินมองทันไหมเอา ลองดูไหม
ไปดูนี่
ไม่ดูแล้วเหรอ
เขาอ้าปาก
ดูใกล้ๆเขาไหมล่ะ
อันนี้หนูอยากดูเขาอ้าปากอ้าปาก
เป็นนก
ฮะ
คุยกับฉันเร็ว
เป็นนก
นก นี่เขามาให้เราดูใกล้ๆเลยนะ เหยี่ยวแดง
ถ้าเราพูดว่าเอ๊ะมันจะพูดตาม
เอาลองพูด
เอ๊ะ เอ๊ะ
นะเขาร้องด้วย ดูใกล้ๆไหมอลินดูใกล้ๆไหมคะ
อย่าไปจับ
เมื่อกี้เขาบินมาเนี่ยเวลาเขาบินอ่ะเขาบินสวยมากเลยเวลาเขาบินอ่ะ ปีกเขากลางสวยมากนี่นกขุนทองมันพูดได้นะ
นกแก้วกับนกคง
นกขุนทอง
นี่นกขุนทอง
โอ้โห
สวัสดีนกขุนทอง
นี่
กลมจีบ
นกขุนทอง
โอ้ย
มันอยู่ในกรงไม่จิกหรอก
อ้าวทำไม
พ่อจะให้ดูว่านกขุนทองมันหน้าตายังไง
มันมีรู
แม่ไปจอดตรงร่มๆให้
อันนี้ของอันไหนของหนูของหนูสีน้ำเงิน เอาอันนี้มาของหนูสีน้ำเงิน
ให้อาหารเยอะแยะเลย
ของหนูสีน้ำเงินค่ะ
เอาพี่เยอะมาก
หนู
เนี่ยเดี๋ยวพ่
สีน้ำเงิน
เดินข้ามไปก่อนเดี๋ยวแม่ส่ง
ออันนี้ให้เดี๋ยวหนูโยนเลยเดี๋ยวหนูโยน
แม่พี่จะยิงแมงปังปังปัง
หนูไม่กลัว
เดี๋ยวหนูโยนไงเดี๋ยวพ่ออุ้มแล้วก็หนูโยนเข้าไปให้เขา
หนูจะเอายาวๆ
ยาวๆคืออะไรยาวๆ
น้องร้องไห้ดูดิ
นู่นเราไปให้กรงนู้นแม่กรงนู้นยังไม่มีใครให้
เอาตรงนี้
ตรงนี้เขายังมีกินเยอะอยู่เลย
เฮ้ยเอาเบบีให้น้องดิเอาเบ บี
Come on baby.
เบบีเอาไหมเบบีเอาเบบีกินไหม
เอามาพ่ออุ้มแล้วเดี๋ยวอลินโยนให้เขาไง
เบบีกินไหม อุ้ยเบบีไม่กินเบบีเลีย
มันหักแล้วเหรอ
เอาเหรอฮะมา
เฮ้ยตัวนั้นกิน
เอาบานาน่าให้เขา
ยื่นให้เขาดิเอา
เอาเบ ลี่
ให้พ่ออุ้ม
ยื่นให้เขา
ไม่มันกินแตงกวาอุ้ย
เขาปิดหูแล้วค่ะ
เขากินไหม เดี๋ยวโยนให้เขาโยนให้เขามา
หนูไม่ยอมหรอกหนูไม่กลัวแล้ว
เอาโยนให้เขา
หนูไม่กลัว
เอาโยนดิ
หนูไม่กลัว
เอาโยน
เขาไม่กินกล้วยหรือเปล่าอ่ะ แต่อย่าเอากล้วยหนูหมด
เขาชอบกินเขาชอบกิน
เพราะหนูจะเอาไปให้ช้าง
เอามาอีกเอามาอีก
ให้น้องเขีย
เอาแตงกวาพ่อเอาแตงกวาให้
น้องกินน้องกิน
อันนี้
เอากล้วย
ให้น้อง กล้วยกล้วยชอบกล้วย
เอากล้วยกล้วยอ่ะ
ทำตาแปลก
กล้วยชอบ
ยื่นให้เขานะข้างในข้างในสิ
ๆแม่ไม่หูเขาเป็นอย่างนั้นกัน
ว้าว
ไม่กลัวเลย
ให้กองนู้นบ้างให้กองนู้น
ไม่กลัวเลยเอากล้วยให้เขาเอากล้วยให้เขา
แม่บอกว่านู่นน่ะตรงนู้นน่ะยังไม่มีใครให้เลย
ฮะ
กินไหม
โอเค
กินไหม
หนูจะไปให้ตรงนู้นแล้วตรงนู้นไม่มีใครให้
เอากินไหม
เบบี้เขาติดราคา
หนูจะลอง
อันนั้นน่ะเอาที่พิล่าน่ะ
เอาไหม
กินกล้วยไหมจ๊ะ
เขากินคือ
เอ
อะไร
อเรียกลูกเรียกนั่นแหละ
ไม่มาล่มๆหน่อยสิหนู
อาลินบอกว่ามากินกล้วยไหมจ๊ะ
มานี่พาน้องมาล่มๆนี่
ให้กินไหม
พาน้องไปทางนู้นมาเบลล่าพาน้องไป
กินไหม กินกล้วยไหมจ๊ะ เฮ้ยยู
อาลินเรียกอาลินเรียก
กินกล้วยไหมจ๊ะ กินกล้วยไหมจ๊ะ
ต้องเรียกเขาแหละเพราะเขาไม่ได้ยินลูก
เอา
กินกล้วยไหมจ๊ะ
เรียกลูกค้าหน่อย
กินกล้วยไหมจ๊ะ กินกล้วยไหมจ๊ะ
เออ เรียกลูกค้ามากินหน่อย
ลูกค้ากินกล้วยไหม
มาเร็ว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 โอ้ย เขากินอะไรหรือเปล่า
พี่ทำแบบนี้มาไม่
เบบี เหมือนอลินเลยอ่ะ ซนเหมือนอลินเลยอ่ะเด็กๆอ่ะ
เรียกแม่มาแต่แม่ชอบ
แม่
ตอน
มานี่
ตอนอลินเด็กๆก็ซนแบบนี้เลยเนี่ยดูดิดูดิดูดิเขาแกล้งอุ้ยเขาแกล้งพี่หรือเปล่า ดู
อุ้ยเขาไปเอาตุ๊กตา
ดูเขาแกล้งกันใหญ่เลยเขามี
เขาไป
กี่ตัว มีกี่ตัวคะ
แม่หนูเจอตัวที่แม่ชอบ
ห้าตัว
เฮ้ย3ตัว
นุ่น
อ๋อเขาบวกนู่นด้วยพ่อ
ดู
อ๋อบวกนู่นด้วยมี5ตัว
เขาชอบอันนู้น
อ๋อเขาโหนได้นะ เขาโหนเชือกได้
ดู โอ้โหมีเสือด้วย
นะ
มีตัวเดียวเอง
เออ
เอาเพิ่งนู่นฝั่งนู้น
เขาโหนเชือกได้นะ
มีลิง
เขาโหนเชือกเก่งเลย
พ่อหนูไม่อยากดูแล้วช้าง
อ่ะป่ะ
ช้าง เอากล้วยไป
เฮ้ยเขาถอยหลังตอนเขาพูด
หนูไม่เข้าไป
อย่าเพิ่ง
ไปยืน
หรอก
ไม่เข้าไม่เข้า
ริมๆตรงนู้นเอ้ยไปยืนร่มๆตรงนู้น
หนูไม่เข้า
ไม่เข้าเราไม่เข้า
ไป
ไปยืนร่มๆตรงนู้น
เอา ไหนอะตรงไหน ตรงนี้เหรอ นี่ใช่ไหม ถอดรองเท้าขึ้นไป
อ่าขอบคุณค่ะ ขอบคุณนะพี่เหน่ง
เราได้ให้อาหาร
เออตบมือให้หน่อยเร็วตบมือให้หน่อยเออ เขาทำได้ก็ตบมือให้เขาหน่อยลูก